สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย เมื่อเราพูดถึงอาหารฝรั่งทีไรนะคะทำให้เรารู้สึกว่าต้องนึกถึงอาหาร first course ของเขาก็คือว่าการรับประทานขนมปังกับเนย ขนมปังของฝรั่งที่เราฮิตติดใจที่สุดถูกปากถูกใจคนไทยก็คือขนมปังกระเทียมนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ากระเทียมสมุนไพรยอดฮิตของเรานะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยติดใจ วันนี้เสน่ห์ไทยแท้จะมาเติมเสน่ห์ให้ขนมปังกระเทียมมีหลากหลายหน้ากันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราแวะไปชมกันว่าถ้าเราจะนำผลไม้สวยๆมาสลัก ให้กลายเป็นผลไม้แปลกๆ จะเป็นยังไงดี วันนี้เราจะสลักแอปเปิลไปชมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเสน่ห์ไทยให้ความรู้กับฮันนี่นะคะ กลับมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ และวันนี้ก็มีเรื่องของความสวยความงามมาฝากนะคะ แต่สวยงามนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรื่องของหน้าตาอาหารนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ใครจะเลือกชิมเลือกทานอะไรนั้น มักจะดูที่หน้าตาก่อน ถ้าเกิดว่าอาหารนั้นมีการตกแต่งที่สวยงาม ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วล่ะค่ะ และวันนี้นะคะก็จะมีการแนะนำเทคนิคดีๆ ในเรื่องของการตกแต่งประดับประดาจานอาหารนะคะ เรียกได้ว่าจะกิ๊บเก๋สวยงามถูกใจนักชิมแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะการใช้พืชผักผลไม้มาแกะสลักแล้วก็ประดับประดาจานอาหารนั้นต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าอาหารไทยอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารจีนนั้นก็ใช้วิธีนี้กันละค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ที่เราจะนำผักผลไม้มาแกะสลัก แล้วก็ทำให้จานอาหารนั้นสวยงาม เพราะอาหารที่ดูธรรมดานั้นก็จะกลายเป็นอาหารที่ดูหรูเสมือนกับทำมาจากโรงแรม5ดาวเลยละค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ฮันนี่ก็ได้เลือกผลไม้ชนิดนี้มาฝากกันนะคะแอปเปิลแดงและเขียวแน่นอนนะคะผลไม้ชนิดนี้อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยส่วนวิธีแกะสลักนั้นนะคะวันนี้จะไปดูกันค่ะว่าจะทำอย่างไรง่ายแค่ไหนถ้าเกิดว่าจะต้องทำให้แอปเปิลแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นรูปของใบไม้ค่ะ อันดับแรกล้างแอปเปิลให้สะอาด จากนั้นหั่นแอปเปิลให้เป็นรูปลิ่ม เมื่อได้แอปเปิลรูปลิ่มแล้วนะคะก็ใช้มีดตัดเอาแกนกลางส่วนที่เป็นเม็ดออก จากนั้นใช้มีดคว้านค่อยๆเล็มและเกลาให้แอปเปิลกลายเป็นรูปใบไม้ เมื่อได้แอปเปิลรูปใบไม้แล้วก็ใช้มีดคว้านค่อยๆเซาะร่องให้เกิดลวดลายบนผิวแอปเปิลเพื่อให้เป็นเส้นของใบไม้นะคะโดยเว้นระยะช่องไฟให้เหลือเปลือกของแอปเปิลที่เป็นสีเขียวและแดงด้วย เซาะร่องจนเต็มใบเท่านี้นะคะเราก็จะได้ใบไม้สีเขียวและสีแดงจากแอปเปิลไว้ตกแต่งจานอาหารค่ะ คุณผู้ชมคะเท่านี้เราก็ได้ใบไม้แกะสลักจากแอปเปิลแล้วนะคะนอกจากจะตกแต่งจานอาหารให้สวยนะคะก็สามารถนำมาจัดใส่จานแบบนี้แล้วก็เสิร์ฟเป็นผลไม้หลังอาหารอีกด้วยค่ะแอปเปิลนั้นก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะมีเส้นใยอาหารสูงทำให้กากใยอาหารในร่างกายนั้นเพิ่มขึ้นนะคะสิ่งนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเทคนิคดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะการแกะสลักแอปเปิลให้เป็นรูปใบไม้แบบนี้ไม่ยากนะคะลองทำกันดูวันนี้หมดเวลาของช่วงเสน่ห์ไทยให้ความรู้กันแล้วนะคะแต่เรื่องดีๆเกี่ยวกับอาหารอร่อยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าช่วงต่อไปพี่ป้อก็มีเมนูที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะคะอันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
การจะทำขนมปังกระเทียมให้อร่อยนะคะ ไม่ยากเลยเราจะต้องเลือกขนมปังนะคะ ที่จะมาเป็นเบสก็คือบาเกต เป็นขนมปังที่ยาวๆของฝรั่งเศสจะเป็นแข็งหรือว่านุ่มก็ได้นะคะ คุณผู้ชมจะตัดเป็นสไลซ์ประมาณไม่เกินครึ่งนิ้วค่ะ ครึ่งนิ้วเท่านั้นนะคะ อย่าหนากว่านี้หรือว่าอย่าบางกว่านี้ เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำเตรียมเบสของเนยให้ซอเท่อร่อยๆไว้กับกระเทียมก่อนนะคะ การซอเท่เนยกับกระเทียมเนี่ยต้องใช้ไฟเบาๆนะคะ นำเนยลงไปในกระทะไฟเบาๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำกระเทียมสับละเอียดยิบเลยนะคะลงไป เนยเนี่ยคุณผู้ชมใช้ประมาณครึ่งก้อนนะคะ หรือว่าประมาณ1ถ้วย เสร็จแล้วกระเทียมก็ประมาณ1หัวไปเลยค่ะ ซอเท่แปลว่า ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ใช้เบาๆ ใช้ไฟเบาๆ ค่อยๆ ให้มันเดือดเบาๆนะคะ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ไม่ได้แปลว่าให้มันดำๆนะคะ แปลว่าไม่ให้มันไหม้ เอาละค่ะ เมื่อซอเท่ไปแล้วสักพักหนึ่ง น้ำมันจากเนยก็จะใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวดู เพราะว่าเนยปกติมันจะขุ่นค่ะ เดี๋ยวพอมันเป็นน้ำมันมันก็ใสค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้เนยเค็ม เราไม่ต้องเติมเกลือแล้ว แต่ถ้าเป็นเนยที่ unsalted ก็คือไม่เค็มเนี่ย โรยเกลือไปนิดหนึ่ง นิดเดียวนะคะคุณผู้ชม ให้มันปะแล่มปะแล่ม เห็นไหมคะ พอกระเทียมมันเริ่มจะมีบับเบิ้ลนะคะ น้ำมันของเนยก็จะออกมา จะใสขึ้นแล้ว หลีไฟเลยค่ะ เราไม่ต้องการให้กระเทียมไหม้ค่ะ เราจะหลีไฟซอเท่ไปสักแป๊บหนึ่ง เมื่อมีกลิ่นหอม น้ำมันหอมก็หอมแล้วนะคะ เราจะยกกระเทียมเนี่ยลงจากเตา พักไว้เลยนะคะ นำขนมปังที่เราสไลซ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เรียงเป็นแถว เข้าแถวร้องเพลงชาติกันเลยค่ะ เท่าๆกัน วันนี้เราจะทำทั้งหมด 3 หน้านะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำน้ำมันเนยนะคะ ที่มีกระเทียมหอมๆแล้วเนี่ยมาทา พร้อมทั้งมีกระเทียมติดมาด้วยนะคะ มาทาเตรียมไว้ก่อน หน้าแรกของเรานะคะทำง่ายๆด้วยการนำเครื่องแกงกะหรี่ของ Mae Ploy ใส่ลงไปประมาณแค่ครึ่งช้อนชานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเครื่องแกงเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าการไปทำแกงได้อย่างเดียว เราจะนำมาผสมผสานกับไข่2ฟองนะคะ ตั้งกระทะนำเนยลงไปก่อนนิดหน่อย ประมาณแค่1ช้อนโต๊ะนะคะ หันมาตีไข่กับเครื่องแกงกะหรี่ให้เข้ากัน ไม่ต้องปรุงรสอย่างอื่นเลยนะคะคุณผู้ชม ตีให้รุนแรงหน่อยเพราะว่าเครื่องแกงจะได้เข้า เมื่อเนยนะคะซอเทลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไข่เทลงไป เราจะทำเสมือนกับว่าเป็นไข่คนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อไข่เริ่มนะคะจะฟอร์มตัวเองขึ้นมาคุณผู้ชมก็เริ่มพลิก คนนะคะ ไม่ต้อง บี้มันให้ละเอียดมากนะคะคลุกเคล้า เราจะได้กลิ่นหอมของแกงกะหรี่เลยค่ะแต่เป็นแกงกะหรี่ที่ผสมกับไข่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คนจนสุก ไม่ต้องถึงกับแห้งนะคะ หอมชื่นใจค่ะ เมื่อสุกแล้วเราก็จะพักไว้ เตรียมพร้อมที่จะเป็นหน้าที่1นะคะ
Si tú te vas, me dejarás.
สำหรับอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราจะนำ น้ำกะทิลงผัดกับเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ
Si tú te vas,
3 ช้อนโต๊ะเท่านั้น
dejarás.
แล้วก็นำไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเครื่องแกงเขียวหวานของเราก็จะตามมาค่ะ แกงเขียวหวานไม่ต้องใส่เยอะนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็น ออเดิร์ฟนะคะ เราจะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้มีกลิ่นอาย มีรสชาติที่อร่อย เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำ ทุกอย่างเนี่ยคนให้เข้ากัน ไฟก็ไม่ต้องร้อนมากนะคะ
Sufrirán las
รสชาติก็จะหอมกลมกล่อมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเข้าเนื้อกันนะคะ คุณผู้ชมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สักเล็กน้อยได้ ให้มันมีความหวานปะแล่มปะแล่ม แต่ไม่ต้องหวานมากนะคะ
Tierra. Y nuevamente. Tierra.
เสร็จแล้วนะคะ หน้าที่2พักไว้ หน้าที่3นะคะ เราจะนำน้ำสลัดของ Mae Ploy ซึ่งเป็นสลัดน้ำใส ลงตีนะคะเล็กน้อย พร้อมกับ balsamic คือ balsamic เนี่ยเป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากนี่ค่ะ red wine หรือว่าไวน์แดงนะคะ ใส่ลงไปเพราะว่าจะมีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสเปรี้ยวนะคะ คุณผู้ชมตีให้เข้ากัน แล้วเราก็จะนำมะเขือเทศสดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับหน้าที่1เราจะวางมะเขือเทศสด ทันทีเลย เตรียมเข้าเตา เหยาะ น้ำบาลซามิกของเรานะคะ ลงไปบนมะเขือเทศ นำพาร์เมซานชีสและมอสซาเรลล่าชีสนะคะ นี่คือพาร์เมซาน นี่คือมอสซาเรลล่า ตัวนี้จะทำให้หนืบแล้วก็มัน ตัวนี้จะทำให้หอมและเค็มนะคะ วาง1ชิ้น โปะลงไปเลยข้างหน้า ตามด้วย พาร์เมซาน หน้าต่อไปนะคะ เราจะนำไข่ มาวาง ต่อด้วยนะคะ มอสซาเรลล่าชีสค่ะ และพาร์เมซาน on top หน้าสุดท้ายนะคะ เราจะนำไก่ เนื้อไก่ที่ผัดกับเครื่องแกงเขียวหวานเรียบร้อยแล้ววาง เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะวางตัวมอสซาเรลล่าชีสลงไปก่อน เมนูนี้ต้องถูกใจน้องๆทุกคนแน่ๆเลยค่ะ เด็กและผู้ใหญ่จะต้องชอบรับประทานมาก ท็อปปิ้งด้วย พาร์เมซานค่ะ พาร์เมซานนี้จะทำให้เค็มแล้วก็หอมนำเข้าเตาอบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดไว้สักพักหนึ่งไม่เกิน 3 นาทีค่ะ เมื่อชีสของเรานะคะ melt ทั่วหน้ากันแล้ว เราก็จะนำเอาขนมปังกระเทียมของเรานี่แหละค่ะ ทุกหน้าออกมาเสิร์ฟร้อนๆสำหรับไข่นะคะ โรยเพปปริก้าเล็กน้อย แค่นี้คุณผู้ชมสามารถเสิร์ฟได้เลย น่ารับประทานมากนะคะเสร็จแล้วนะคะ ขนมปังกระเทียมหลายหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน อร่อยทุกหน้า รับประกันเลยค่ะคุณผู้ชม ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าต้องการสูตรนี้เขียนมาขอได้เลยนะคะ ตามอีเมล address ข้างล่างนี้ สำหรับวันนี้รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ ในการอบขนมปังหรือทำอาหารต่างๆด้วยเตาอบ จะต้องทำการอุ่นเครื่องเตาอบก่อนทุกครั้ง เพื่อให้เตาอบมีความร้อนคงที่ และทำให้ความร้อนกระจายทั่วเตา ดังนั้นเมื่อใส่อาหารเข้าไปอบ ก็จะทำให้อาหารนั้นสุกทั่วถึงกัน แล้วก็ไม่แข็งกระด้างด้วยค่ะ